เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เองครับ เป็นตอนที่ผมกับเพื่อนอีกคนเราตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวกัน ที่พุกามอาณาจักรโบราณประเทศพม่าครับ ตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ ที่จะได้เจอกับทุ่งเจดีย์ที่มีมากกว่า 4,000 องค์ อันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองพุกาม ในระหว่างทางเพื่อนผมได้ถามกับไกด์ท้องถิ่นว่าจริงไหม ที่ในเจดีย์จะมีกระดูกของมนุษย์ฝังอยู่ ไกด์ท้องถิ่นตอบกลับมาว่ามีจริง ๆ แต่มีแค่บางองค์เท่านั้น ไม่ได้มีทุกองค์และเขาเองก็ไม่รู้ว่าเจดีย์องค์ไหนจะมีกระดูกของมนุษย์ฝังอยู่ ผมเดินทางมาจากเมืองมัณฑะเลย์มาถึงพุกามก็เป็นช่วงเวลาที่เย็นแล้ว ไกด์ก็ได้พาพวกเราไปชมการแสดงในรูปแบบของพม่าก่อนเข้าที่พัก เมื่อมาถึงโรงแรมที่พักอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เพราะโรงแรมแห่งนี้มันตั้งอยู่ใจกลางของทุ่งเจดีย์ ตอนนั้นมองไปทางไหนก็มีแต่เจดีย์เต็มไปหมดทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ เมื่อแสงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า ก็พาทำให้บรรยากาศภายในโรงแรมยิ่งดูน่ากลัว มันเงียบสงบและวังเวงเป็นอย่างมาก แถมยังห่างไกลจากบ้านผู้คนอีก ห้องพักของผมกับเพื่อนก็เป็นเหมือนบังกะโลเล็กๆ ที่แยกออกเป็นหลังๆ แต่ละหลังก็ไม่ได้ห่างไกลกันมากนัก แต่ว่าการตกแต่งภายในห้องนี่สิครับที่ผมรู้สึกแปลกใจเอามากๆ เพราะว่าในห้องพักมันมีร่มกระดาษสีดำคันใหญ่กางแล้วแขวนเอาไว้บนคาน